เอาละครับคุณผู้ชมครับมาชมคู่นี้ครับชิงถ้วย เอฟ เอ หรือชิงอันดับห้าครับ ระหว่างโรงเรียนบ้านแม่จองไฟพบกับโรงเรียนบ้านไผ่ล้อมซึ่งทั้งสองทีมนี่ อยู่อันดับที่สองในแต่ละสายครับและปรากฏว่ามาจับการ์ดนางฟ้าครับได้ก็เรียกว่าโชคดีครับโชคดีครับได้เข้าสู่รอบชิงถ้วย เอฟ เอ ครับ อ่าเริ่มครับเหมือนเดิมนะครับคือละสิบเหมือนเดิมเตะไปเลยครับจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรครับเอาละครับตอนนี้ก็ใกล้จะสี่โมงเย็นแล้วนะฮะ เดี๋ยวจบจากรายการวันนี้ก็ ไปเที่ยวอำเภอรองกันต่อได้เลยนะครับ เอาละครับก็อ้าวมันติดโคนครับนี่ครับ เอาเตะขึ้นมาครับนี่ครับหวดเข้าไปครับก็ไผ่ล้อมก็นำทีมโดยโค้ชตี้นะครับ วืด โอ้ย วืดไปวืดไปวืดมา แล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรีรันได้ในทุกช่องทางของ BEWZONE Channel นะครับแล้วก็สำหรับบรรดาโค้ชนะครับหรือว่าทีมงานนะครับก็สามารถไปเปิดดูเทปย้อนหลังได้นะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาทีมต่อไปนะครับเพราะว่าทาง BEWZONE เองก็จะมีการทำคลิปนะครับรีรันให้ตัดเป็นคู่เป็นคู่นะครับเพื่อสะดวกในการรับชมนะครับก็ไปติดตามได้ในทุกช่องทางของ BEWZONE Channel นะครับ อย่างทุกวันนี้ที่ BEWZONE เรานี่ยังทำคลิปเก่าไม่เสร็จเลยครับตอนนี้โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วได้เฉียดครับได้เฉียดครับเตะมุมครับ น้องพอสนะครับโอ้ยตะคิวหรือเปล่าอะ คือเข้าใจได้ครับคือถ้าสนามไม่ปกตินี่อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งครับในการเกิดอาการตะคริวครับเพราะว่าคือถ้าสนามอย่างเช่นแบบว่าถ้าเป็นสนามพื้นไม่ปกตินี่บางทีบางครั้งนี่การวิ่งหรือการออกแรงนี่จะเยอะกว่าปกติอยู่แล้วครับ หรือถ้าอย่างอีกกรณีหนึ่งก็คือแข่งมาหลายแมตช์นะฮะนี่น่าจะแมตช์ที่ แมตช์ที่สามแล้วนะครับแมตช์ที่สามแล้วครับ เตะขึ้นมาก็ไม่มีอะไรครับออกหลัง เดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะมีโดนจุดโทษให้ได้ดูกันหรือไม่ครับ ตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีคู่ไหนถึงจุดโทษนะฮะ มีผลแพ้ชนะกันนะฮะ เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับ ออก นี่เป็นคู่ชิงถ้วย เอฟ เอ นะครับหรือว่าชิงอันดับที่ห้านะครับ อ้าวไปต่อครับเอาเตะทิ้งไปครับอ้าววิ่งตามมาครับบ้านแม่จองไฟบ้านแม่จองไฟนี่ต้องบอกเลยนะครับว่าก็มาโชว์ผลงานใน BEWZONE ล่าสุดนี่คือเมื่อสองปีที่แล้วครับในรายการฟุตซอลอบจแพร่แล้วนู้นนะครับปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เตะมุมครับเตะมุมเตะมุม ของบ้านแม่จองไฟ เอาละครับ เตะมุมครับบ้านแม่จองไฟ เตะมุมมาจังหวะนี้โมงเข้าไปครับออกหลัง นี่เป็นคู่ชิงถ้วย เอฟ เอ นะครับ ส่วนคู่ชิงชนะเลิศเป็นการรีแมตช์คู่ชิงเมื่อรายการที่โรงเรียนอนุบาลแพร่นะครับนั่นคือเมธากรวาสครับจะได้โอกาสแก้มืออีกครั้งครับเจอกับโรงเรียนบ้านนาคูนครับ มาดูว่าจะแก้มือได้สำเร็จหรือจะหายสงสัยครับติดตามกัน เอาละครับไปต่อครับ โอ้โหตอนนี้ก็ลุยแหลกกันเลยทีเดียวไปแล้วครับลุยแล้วครับที่ติดน้ำนี่แหละครับอ๋อ นี่ครับวันนี้มาอยู่บรรยากาศแบบสบายๆครับวันนี้ครับ แต่ว่าดูบรรยากาศนี่โอ้โหประหนึ่งว่าอยู่อยู่ในอยู่ในเมืองเลยนะครับ อยู่ในเมืองแพร่เลยครับแต่ที่จริงอยู่อำเภอลองครับโอ้บรรยากาศที่สวยงามมากเลยนะครับนี่คือโรงเรียนอนุบาลจรุนรองรัตนาคารนะครับอยู่ที่อำเภอลองครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าก็อยู่ใกล้กับที่ว่าการอำเภอลองนะครับ นี่ครับ โอ้บรรยากาศดีสวยงามเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งต้นไม้มีทั้งอาคารต่างๆครับโอ้โหเรียกว่าสวยงามเลยทีเดียว ต้องขอบคุณทางผู้จัดงานมากๆเลยนะครับที่ให้โอกาส BEWZONE ในการถ่ายทอดสดครั้งนี้นะครับก็หวังว่าเดี๋ยวครั้งต่อๆไปก็คงอาจจะได้ร่วมมือกันอีกนะครับ เอาละครับไปต่อครับนี่ครับต่อบอลกันไปเบอร์สิบเอ็ดนะครับก็คือน้องบอสครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหนี่ครับมันติดน้ำครับ เอา ฝ่ากระแสน้ำไปก่อนครับติดน้ำนะฮะโอ้โหเรียกว่าเล่นบอลยากครับเพราะมันติดน้ำ เอาไปต่อครับท่านผู้ชม โอ้ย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 ฟาว นี่แหละครับวันนี้ก็มาอยู่กันแถวนี้ครับ ที่อำเภอลองครับ ครั้งที่สองแล้วครับของBEWZONEครับ ไปต่อครับเตะขึ้นมาครับ นี่ครับติดโคนครับไปต่อครับ นี่ครับ ลุยต่อไปแล้วปืดไป ออกหลัง ไปเตะมุม โอ้อากาศค่อนข้างจะร้อนเลยนะครับตอนนี้ครับที่ โรงเรียนอนุบาลจรุนรองครับโอ้โหนี่เราเผชิญมาตอนเช้าก็ฝนตกตอนบ่ายตกหนักตอนพอมาตอนเย็นก็แดดร้อนเลยครับโอ้โห อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับอากาศก็จะเปลี่ยนครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปต่อครับ เตะเข้าไปครับ นี่ครับมันติดโคนครับ ลุยต่อครับโอ้โห นี่ดีนะครับวันนี้แข่งแบบวันเดียวจบนะฮะ รายการในวันนี้ครับที่เหลือนี่โอ้คงต้องปรับสภาพสนามกันแล้วครับ สนามนี่เปลี่ยนสีแล้วครับ แต่เปลี่ยนสีนิดหนึ่งนะฮะ เข้าใจได้ครับเพราะช่วงนี้ฝนตกหนักครับ เอาละครับไปต่อครับเอาหวดยาวขึ้นมาติดครับโอ้โห เอาออกได้ทุ่มบอลนะครับสำหรับกับฝั่งของไผ่ล้อมครับอ่ะเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว อ่าเปลี่ยนตัวครับเอาเบอร์สิบสองลงมาครับของ นี่ครับ ทีมแม่จองไฟ ทุ่มบอลครับไปต่อครับเอาเตะเข้าไปครับตอนนี้ลุยต่อครับ ไปแล้วครับ นี่ครับเคลียร์ออกไปครับ ย้ำอีกทีว่าคู่ชิงในวันนี้นะครับ จะเป็นการรีแมตช์กันอีกครั้งหนึ่งครับ ระหว่างโรงเรียนวัดเบญจกราวาสครับ แก้มือล้างตาครับเจอกับโรงเรียนบ้านนาคูนครับในคู่ชิงชนะเลิศครับ เอาละครับไปต่อครับ เอาเตะโอ้โหเตะขึ้นมา เอาปั๊มบอลกัน ไปแล้วครับ ไปแล้วครับยิงไปติดครับ แล้วบอลมันหยุดครับบอลมันหยุดเพราะมันติดน้ำครับ อ่าออกครับ อ่ะทุ่มบอลมา นี่ครับก็รับบอลไปได้ครับ เอาว่ากันต่อครับนี่ครับไปแล้วครับยิงไปติดเอาเอาไปแล้วมีฟาวไปก่อนนะแฮนด์บอลโอ้นะครับ ฟาวครับ อ่ะก็เป็น คู่รองสุดท้ายของวันนี้ครับส่วนคู่สุดท้ายอย่างที่บอกครับเมทางกับนาพูนครับ อ่าเตรียมตัวกันเลยครับ คู่ชิงชนะเลิศนะครับก็เดี๋ยวจบคู่นี้ก็จะมีมอบรางวัลกันก่อนนะครับสำหรับรางวัลอันดับที่ห้าถึงอันดับที่สามนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าสู่คู่ชิงต่อไปนะครับ เอาละครับไปต่อครับนี่ครับ โอ้โหกริกกันไปมานะฮะ เตะเข้าไปครับ ก็รับบอลไว้ได้ครับ โมงเข้าไปครับ เอาละครับไปต่อครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็รับบอลไว้ได้ครับ นี่ครับ หมดเวลา ครับผมก็เป็นอันว่ายังทำอะไรกันไม่ได้ครับบ้านแม่จอกไฟกับบ้านไผ่ล้อมครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เอาละครับชมกันต่อครับครึ่งหลังครับครึ่งแรกผ่านไปยังทำอะไรกันไม่ได้ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เอาละครับไปต่อครับนี่ครับเตะไปโมงไปทีนึง ลุยต่อครับนี่เป็นคู่ชิงถ้วย FA นะครับหรือว่าชิงอันดับที่ห้านะครับ สองทีมนี้ได้จากการนางฟ้าครับจับฉลากครับเอา อันดับสองในแต่ละสายมาจับฉลากครับหาการนางฟ้าสองทีมครับเข้ามาชิงอันดับห้าครับถือว่าเป็นทีมที่มากับดวงครับวันนี้ เอาละครับไปต่อครับเกี่ยวบอลไว้ได้ ติดครับเตะเข้าไปครับตอนนี้ เอาหวดเข้าไปเอาบอลยังไม่ออกครับ อยู่กันแถวมุม ทุ่มบอลครับทุ่มบอลมา ติดเข่าครับ ไผ่ล้อมบุกจากขวาไปซ้ายนะครับในขณะที่บ้านแม่จองไฟซ้ายไปขวานะครับบ้านแม่จองไฟเสื้อสีฟ้าครับไผ่ล้อมเสื้อสีเขียว เตะไปติดครับ เอาละครับว่ากันต่อครับ นี่ครับ เอา เตะเข้าไปครับนี่ครับ ใครพลาดช็อตเด็ดช็อตไหนไปติดตามได้ที่เดบิวโซนครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับแล้วก็ Action Four Shot ครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเจ็ดวันรวดเลยนะครับเรามีคอนเทนต์คลิปสั้นให้ได้ดูกันนะครับทางหน้าจอ BEWZONE นะครับส่วนรูปภาพวันนี้ก็ไปติดตามได้ใน Facebook ของ One Hand Photo นะครับก็มีรูปภาพสวยๆครับให้ได้ดูกันครับโดยพี่เคน One Hand Photo นะครับ อ้าวออกไปก่อนครับ เอาละครับ ว่ากันต่อครับ เตะขึ้นมาครับ เอาละครับไผ่ล้อมครับ เดี๋ยวดูว่า จะมีสกอร์เกิดขึ้นหรือจะถึงขั้นใช้บริการดวลจุดโทษนะครับซึ่งวันนี้เรายังไม่เห็นการดวลจุดโทษนะครับเดี๋ยวดูว่าจะเกิดขึ้นกับคู่นี้หรือไม่นะครับ ทุ่มบอลมา เอาละครับไปต่อครับเตะโอ้โหเตะดังๆที่มันติดน้ำนะครับโอ้โหน้ำกระจายครับน้ำกระจายครับ เรียกว่ามาแถวนี้ช่อม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเปิดไปแล้วจีไปยิงเจ๊ติดเซฟ โอ้ย ได้ลุ้นเลยครับบ้านแม่จองไฟ นี่ครับแถวอำเภอรองด้วยกันครับลุยเลยครับ ไปต่อครับ เตะไปติดนะครับติดน้ำครับโอ้ โอ้ยติดน้ำครับนี่ครับ ไปต่อครับติดอีกครับตอนนี้ ออกหลังครับ เอาละครับ ว่ากันต่อครับเตะขึ้นมาครับไผ่ล้อม ก็ไม่ได้ครับออกหลังไป เอาละครับเวลาก็ถอยไปเรื่อยๆครับ ชนะได้อันดับห้าเลยนะครับถ้วย เอฟ เอ ออกหลังออกข้างไปครับขออภัย นี่ครับวันนี้เรามาอยู่ในกิจกรรม Open House ครับ เรียกว่าฉลองวัน ครบรอบวันสถาปนาครับโรงเรียนอนุบาลจรูญลองรัตนาคารครบรอบ หกสิบแปด ปีครับโอ้เรียกว่าโรงเรียนนี้อยู่กันมาอย่างยาวนานเลยครับถึง หกสิบแปด ปีครับ เอาละครับไปกันต่อครับ ไปได้หรือเปล่ายังไม่ได้ครับโอ้โห เสียบเลยครับแบบนี้ ไปต่อครับไปแล้วครับไผ่ล้อมไผ่ล้อมเอ้ายังไม่ได้ยิงครับ อ้าวเคลียร์ไปก่อนครับไปต่อครับแม่จองไฟโอ้ยเจ็บหรือเปล่าครับเอ้ากรรมการเบรกก่อนครับแป๊บหนึ่งครับเจ็บครับน่าจะแถวต้นขานะครับดูแล้วครับ บริเวณ ต้นต้นขาขวานะครับ เห็นมีอาการบาดเจ็บแถวนั้นนะฮะ เอ่อออเดอร์ครับ จอบอันนั้น โอ้ แหม จอบอันนั้นอีกเพื่อว่า ใครทำ ทำสวนแถวนั้นนะโอ้โหนะครับ หยอกหยอกนิดนึงครับหยอกนิดนึง ก็ดีแหละครับสีสันของความสนุกของในแบบเด็กๆแบบนี้นะฮะ ก็ช่วยกัน support สนับสนุนเด็กๆกันด้วยนะครับให้แบบว่าเด็กๆได้มีเวทีแสดงความสามารถกันเยอะๆครับโดยเฉพาะฟุตบอลนี่ตอนนี้ก็บอกว่าในจังหวัดแพร่นี่เปิดกว้างมากขึ้นแล้วนะครับเราได้ไปหลายต่อหลายที่แล้วนะครับ ถ้าอย่างที่ผ่านมาของ BEWZONE นะครับเดือนมกราคมเราไปที่สวนเขื่อนครับเดือนกุมภาพันธ์ไปพิเลียอะไรจังหวัดแพร่นะครับบอลเด็กนะครับแล้วก็เดือนมีนาคมช่วงซัมเมอร์ครับไปเยือนถิ่นของกอรี่เอสซีนะครับเมษายนนะครับช่วงก่อนสงกรานต์ครับไป นาพูนครับโรงเรียนบ้านนาพูนก็ไปเยือนมาแล้วครับพฤษภาคมไป สวนเขื่อนนะครับแล้วก็มิถุนายนนะครับก็ไปที่ลอกซอครับในทีมของสิทธิชัยครับกรกฎาคมครับก็ไปหลายที่เลยครับตั้งแต่ เรียกว่าโรงเรียนชุมชนบ้านโป่งครับในทีมของเวียงโกไสครับแล้วก็จากนั้นก็มาที่ท่าข้ามแพร่นะครับสิงหาคมครับสิงหาคมไป รายการใหญ่ครับชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดแพร่ครับแล้วก็กันยายนนะครับที่ผ่านมาครับ กันยายนไปไผ่ล้อมครับและก็เดือนตุลาคมครับเรามากันที่โรงเรียนอนุบาลจรุลองครับจะสังเกตได้เลยนะครับว่าเราจะมีการออกเดินทางไปต่างอำเภอกันมากขึ้นนะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆงานด้วยนะครับที่ ให้ความไว้วางใจในการ BEWZONE นะครับดูแลในเรื่องของถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็สนใจอยากจะแบบว่าติดต่อ BEWZONE ในเรื่องงานถ่ายทอดสดก็ inbox มาได้นะครับส่วนใหญ่เราจะถนัดกันในเรื่องของบอลเด็กเป็นหลักนะครับ ก็นี่แหละครับมิตรรักบอลเด็กครับในจังหวัดแพร่ช่วงนี้ก็กำลังเป็นกระแสขึ้นมานะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจเด็กๆกันด้วยนะครับ เอาละครับไปกันต่อครับ นี่ครับเตะขึ้นมาโมงไปแล้วก็ ออกหลังครับ โอ้โห โหตีก็ลุ้นอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยว อ่าสำหรับทีมที่ได้อันดับสามและอันดับสี่นะครับเดี๋ยวเตรียมตัวไว้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจบจากคู่นี้นะครับเราจะมีการมอบถ้วยรางวัลนะครับมอบถ้วยรางวัลให้กับอันดับสี่และอันดับสามรวมไปถึงอันดับห้าด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีการมอบถ้วยรางวัลต่อจากคู่นี้นะครับก็ให้ นักกีฬาเตรียมตัวได้เลยนะครับสำหรับ ทีมที่จะได้รางวัลนะครับอันดับสามอันดับสี่อันดับห้านะครับให้เตรียมตัวไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีการมอบรางวัลนะครับ ต้องแจ้งให้กับทุกๆทีมนะครับเดี๋ยวจะมอบกันทีเดียวนะครับหลังจบคู่สุดท้ายนะครับคือคู่ชิงชนะเลิศนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นคู่ชิงชนะเลิศเตรียมตัวได้เลยนะครับระหว่าง โรงเรียนวัดเมธากรวาสกับโรงเรียนบ้านนาพูนให้ทั้งสองทีมมาตั้งแถวที่กองในการได้เลยครับในเวลานี้ครับเดี๋ยวจบคู่นี้เราจะแข่งคู่ชิงชนะเลิศกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีมอบรางวัลในช่วงท้ายของรายการนะครับ เอาละครับมาหลบมาหลบมาหลบในในที่ร่มก่อนอ่ะมาหลบที่ร่มก่อนแป๊บหนึ่งอ่านะครับมาหลบที่ร่มก่อนนะอ่า หลบอยู่ในร่มก่อนนะครับอ่าหลบอยู่ในร่มก่อน เพราะเข้าใจว่าเดี๋ยวคู่นี้น่าจะยังไม่จบแน่ๆเลยครับ เอาละครับ มีความสงสัยแล้วครับว่าคู่นี้จะยื้อกันยาวๆหรือไม่ครับ
เออมันเสมอนี่หว่าเนาะ
เอาแล้วตอนนี้ครับ ยังทำอะไรกันไม่ได้อยู่นะครับตอนนี้ศูนย์ศูนย์กันอยู่ครับเอาแล้วจังหวะนี้ยิงไม่ตรงกรอบครับ เอาละครับ ตอนนี้ครับ หลบกันอยู่คนละมุมกันแล้วครับ นาปูนไปหลบฝั่งของพี่เคมาในโฟโต้ครับในขณะที่เบทับมาลงฝั่งผมฮะ เอาแล้ว เอาแล้วครับ ติดตามกันครับหลบหลบแดดกันไปก่อนนะครับหลบแดดกันไปก่อนครับผมเข้าใจว่าน่าจะยาวครับคู่นี้ ไปต่อครับ เข้าใจว่าน่าจะยาวแน่ครับคู่นี้ โอ้โหเตะเข้าไปครับไปต่อครับไปต่อเอาไปได้หรือเปล่าเย้ไม่เย้ยังไม่ได้ยิงเอา ตั้งหลักกันใหม่ เอาละครับเตะเข้าไปติดครับ เอาเลยต่อหวดทิ้งไป เอาละครับไปต่อครับ ไผ่ล้อมครับไปแล้วไปแล้วยังไง เสียบไปทีหนึ่ง โอ้ยเจ็บคู่ครับเจ็บคู่ อย่าวิธีว่าเดี๋ยวในเรื่องของการมอบรางวัลนะครับเราจะมอบกันทีเดียวเลยนะครับเรามอบกันทีเดียวเลยนะครับหลังจากจบคู่ชิงชนะเลิศคู่สุดท้ายนะครับ ซึ่งจะเป็นเบทางกับนาปูนี่เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะมอบรางวัลกันทีเดียวเลยนะครับ
ยามมันเกี่ยวกับไม้ไม้กี่เมตร มีแต่ได้โทร
เอาหมดเวลา เอาแล้ว เสมอกันศูนย์ศูนย์ แบบนี้ก็จุดโทษสิครับรออะไรครับคู่นี้ เอาละครับ มาดูกันครับ คนแรกครับของบ้านแม่จองไฟครับ หมายเลขเจ็ดน้องพอสครับจะยิงจุดโทษคนแรกครับกรรมการก็อธิบายในส่วนของผู้รักษาประตูนะครับ ถ้า กระโดดก่อนนะครับกระโดดก่อน ออกจากเส้นนะครับก่อนที่จะยิงก็ยิงใหม่ครับ ในกรณีไม่เข้า เอาดูดีๆครับจุดโทษนะฮะ อ๋อเปียกนะครับอ่าตรงนั้นเปียกนะครับ ไกลมานิดหนึ่งนะฮะ อ้าวออกหลังโอ้โห งานเข้าเมื่อตอน สี่โมงครับบ้านแม่จองไฟ งานเข้าตั้งแต่สี่โมงเลยครับตอนนี้ ต่อไป คนแรกครับมีโอกาสขึ้นนำแล้วครับสำหรับไผ่ล้อมครับ เบอร์ห้าครับบิ๊กบอส เข้าเอาละครับคนแรกไม่พลาดครับสำหรับไผ่ล้อมเอาแล้วครับถือว่ากดดันเลยครับสำหรับบ้านแม่จองไฟครับ ต่อไปต้องยิงเข้านะครับไม่งั้นเหนื่อยนะครับ นี่ครับ นั่นก็คือเบอร์แปดนะครับ เบอร์แปดน้องอาย เข้าครับอ่าไม่พลาดครับ เอาละครับ ต่อไปครับ หมายเลขเก้านะครับนั่นก็คือกังฟูครับเบอร์เก้า ยิงเข้านี่ถือว่ากดดันบ้านแม่จองไฟเลยนะครับ เข้าครับอ้อเข้าครับ โอ้โห ยิงเรียบๆมันติดโคนครับแต่ว่ายังเข้าไปได้นะครับ เอาละครับคนนี้ต้องยิงเข้านะครับไม่เข้านี่จบเลยนะครับนั่นก็คือเบอร์สิบเอ็ดน้องบอสครับ เข้าครับ เอาละครับอยู่ที่คนนี้ครับ เบอร์สี่สิบเจ็ดไตตันถ้ายิงเข้าจบเลยแต่ถ้าไม่เข้า เรื่องนี้อีกยาว จะจบหรือไม่จบครับจะจบหรือจะไปต่อ เรียบร้อยก็เป็นว่า โรงเรียนบ้านไผ่ล้อมครับคว้าถ้วย เอฟ เอ ครับหรืออันดับที่ห้าครับโดยการเอาชนะโรงเรียนบ้านแม่จอกไฟสกอร์รวมสามประตูต่อสองครับหลังเสมอในเวลาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ